อันนี้อะไรอ่ะเขาทำอะไร
ไม่รู้เห็นบอกมีอะไรขว้างออกมา
อะไรอ่ะเขาทำอะไรมีคนขว้างอะไร เขาปาอะไรมา
เหี้ย
อันนี้มีคนจากข้างในสำนักงานนะครับ ปาสิ่งของออกมาครับ
ออกมาเลย ออกมา
ใคร
อันนี้มันตึก904
ทหารหรือมันปาอะไรมาป้าปาอะไร
ปาขวด
คนไหนคนใส่เสื้อยืดน่ะเหรอ มันปาโดนคนไหม
ไม่โดนแต่โดนกาด
อ๋อโดน
เกือบโดนกาด
มันรอบกัดเลยนะ
แม่เอาทุกวิถีทางเลยนะ
เข้าทางมัน
ตกใจหมด
เมื่อสักครู่นะครับก็มีผู้ชายนะครับที่ใส่เสื้อยืด สีออกเทาๆนะครับได้ปาขวดน้ำออกมาใส่กลุ่มผู้ชุมนุมโดนกาดนะครับ
ขอความร่วมมือนะครับ ความร่วมมือนะครับ เอาไฟดึงส่องไปทางมันก่อน
ใครมีไขควงบ้าง
เอาส่งมวลชนเดินไปให้
มันเสียงอะไรอะเสียงสัญญาณรบกวนป่ะ แอลเลตป่ะ เสียงแอลเลตไหม เสียงหูดับอะใช่ไหม มันเปิดเบาๆอะใช่ป่ะ น่าจะใช่นะ เสียงที่ทำลายหูแต่มันเปิดเบาอยู่แอลเลตระวังระวัง มันเปิดเบา เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเตรียมมาด้วย